หรือว่านี่คือสาเหตุที่ Taylor Swift เนี่ยนะครับไปจัดงานที่สิงคโปร์ฮะทำไมสิงคโปร์ถึงกลายเป็น hub นะครับของพวกออฟฟิศต่างๆนารวมถึงเป็นศูนย์กลาง destination เกี่ยวกับการจัดอีเวนต์หรือว่าคอนเสิร์ตระดับ big ระดับโลกอีกด้วย เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนี่ฮะเรื่องของการวางผังนะครับวางเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของสิงคโปร์ครับสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศเล็กๆนะครับมีขนาดเล็กกว่ากรุงเทพมหานครด้วยซ้ำแต่ทำไมพื้นที่ที่เล็กกว่ากรุงเทพถึง2เท่าแบบนี้เนี่ยถึงได้จัดงานระดับโลกได้นะครับรวมถึงเนี่ยเป็นศูนย์รวมของออฟฟิศเจ๋งๆดังๆระดับโลกแล้วก็คนมาอย่างที่ด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับอย่างแรกนะครับขอเริ่มต้นด้วยอีเวนท์ที่สร้างความฮือฮานะครับนั่นคือคอนเสิร์ตใหญ่ของทางคุณ Taylor Swift ครับที่ไปเล่นที่ทางสิงคโปร์นะและเป็นที่เดียวในแถบนี้เลยเรียกว่าคนไทยเนี่ยก็มองตาปริบๆนะครับต้องบอกก่อนนะว่าในอดีตเนี่ยคุณ Taylor Swift นะก็ได้เกือบจะมาเมืองไทยแล้วนะครับในปี 2557 ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเสียดายนะครับถูกยกเลิกออกไปนั่นเองทำให้แฟนคลับชาวไทยเนี่ยต่างเซ็งไม่น้อยเลยครับซึ่งทางคอนเสิร์ตใหญ่ของคุณ Taylor Swift เนี่ยนะครับที่มีชื่อว่า The Eras Tour เนี่ยนะจัดถึง 6 รอบในสิงคโปร์เนี่ยบัตร 300,000 ใบเนี่ยขายหมดเกลี้ยงนะครับและแน่นอนนะครับว่า 6 คืนที่จัดอีเวนต์ตรงนี้นะครับทำให้มีความต้องการในการซื้อตั๋วเครื่องบินนะแล้วก็ตั๋วที่พักเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงถึง 30% ในสิงคโปร์เลยนะครับคือบ้าคลั่งมากๆและก็แน่นอนนะครับว่ากระแสของคุณ Taylor Swift ในการจัดคอนเสิร์ตนี่นะมันไปกระเพื่อมในฝั่งของตัวเศรษฐกิจด้วยนะครับทางนักวิเคราะห์เนี่ยนะได้ทำการวิเคราะห์ว่าตอนที่จัดที่เมลเบิร์นเนี่ยสร้างตัวเลขเศรษฐกิจให้กับเมลเบิร์นไปสูงถึง 20,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับสิ่งนี้ถูกขนานนามว่า Taylor Swift Economy เลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าทั้งร้านอาหาร service บริการซูชิบาร์อะไรแถวนั้นเนี่ยบูมหมด SME เนี่ยต่างได้ไปกอบเป็นกำครับหากมองในฝั่งตัวเม็ดเงินนะครับคุณ Taylor Swift เนี่ยนะทำเงินไปสูงถึง 4.1 billion ดอลลาร์นะครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้หมายถึงทัวร์นี้นะครับความน่าสนใจอย่างที่2นะครับนั่นคือราคา resale ของตั๋วตรงนี้เนี่ยสูงไปถึง 1,611 เหรียญดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ 57,000 บาทไทยนะครับและแน่นอนว่าคนที่มาเที่ยวนะครับมาดูคอนเสิร์ตตรงนี้เนี่ยก็มีการ spending ที่เยอะอีกด้วยนะโดยเฉลี่ยประมาณ 279 ดอลลาร์ต่อคนเลยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าขายตั๋วไป 300,000 ใบนี่นะฮะก็คาดว่าจะมี 300,000 คน ซึ่งตีเป็นเม็ดเงินที่ spending เนี่ยครับก็สูงถึง 300,000 ล้านดอลลาร์ครับและก็แน่นอนนะว่าคอนเสิร์ตของ Taylor เนี่ยก็มีคนบินมาจากทั่วทุกสารทิศทั่วโลกนั่นแหละนะครับแล้วก็ spending จ่ายเงินให้กับคนท้องถิ่นทั้งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโรงแรมอาหารการเดินทางเนี่ยมันก็ spending ดีหมดนะครับแต่ต้องบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่เข้าสู่สิงคโปร์แบบนี้นะครับก็กลายเป็นประเด็นที่น่าถกเถียงกันนะฮะซึ่งทางนายกของเรานะครับคุณเศรษฐาเนี่ยก็บอกว่า Taylor Swift เนี่ยไม่มาจัดคอนเสิร์ตที่ไทยนะเพราะสิงคโปร์เนี่ยจ่ายไป 500 ล้านนะครับบวกเงื่อนไขห้ามจัดงานที่อื่นในเอเชียฮะอย่างที่บอกไปครับว่าการที่คุณ Taylor มาที่ใดที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็สร้างเศรษฐกิจบริเวณนี้เนี่ยโอ้โหสูงเป็นหลักหมื่นล้านแสนล้าน มันก็มีแรงจูงใจนะที่ทำให้รัฐบาลของประเทศนั้นๆเนี่ยหรือว่าการท่องเที่ยวนะทำการ subsidize หรือว่ามีการอุดหนุนนะครับและก็ล่าสุดนะทางสิงคโปร์เนี่ยก็ได้ออกมายืนยันด้วยว่ามีดีลพิเศษกับทางคุณ Taylor จริงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าห้ามทัวร์คอนเสิร์ตประเทศอื่นด้วยอย่างที่กล่าวหากันนะโดยทางนายกสิงคโปร์เนี่ยบอกว่านะครับสิงคโปร์เนี่ยกระทบหนักจริงๆในช่วงโควิดที่ผ่านมานะก็จำเป็นต้องมีเงินอัดฉีดนะครับหรือว่าดึงทางอีเวนต์ใหญ่ๆอย่างเช่นคุณ Taylor Swift เนี่ยมาเปิดที่สิงคโปร์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วย แล้วก็เป็นเสียงที่พูดออกมาด้วยนะครับว่าการที่คุณ Taylor เนี่ยไม่ยอมไปคอนเสิร์ตประเทศอื่นๆ เพราะว่ามันไม่น่าสนใจหรือเปล่าครับอันนี้ก็เรียกว่าแสบๆคันๆเลยทีเดียวนะฮะเอาจริงๆต้องบอกก่อนว่าสิงคโปร์นี่ครับถึงเป็นประเทศที่เล็กๆนะฮะแต่ก็เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมนะในการจัดงาน big event ต่างๆนะครับทั้งงานสัมมนาที่แบบ forum ระดับโลกเนี่ยมันจัดที่สิงคโปร์นะครับที่คนแบบมหาศาลนะรวมถึงนะครับคอนเสิร์ตใหญ่ๆก็จัดที่สิงคโปร์เป็นสำคัญอีกด้วย ซึ่งเหตุผลเนี่ยก็เรียบง่ายครับหนึ่งคือยุทธศาสตร์สิงคโปร์เนี่ยอยู่ใจกลางของแถบนี้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับมาจากอินโดก็ง่ายมาจากไทยก็ง่ายฟิลิปปินส์ก็ง่าย อะไรก็อยู่ตรงกลางกันหมดเนี่ยก็คือง่ายต่อการควบคุมแถวนี้เลย แล้วข้อสองนะครับสิงคโปร์เนี่ยค่อนข้างทันสมัยมากนะสถานที่ต่างๆนะค่อนข้างล้ำการเดินทางสะดวกสบายโครงสร้างพื้นฐานที่แบบแข็งแกร่งมากๆกล่าวคือแบบคุณเดินทางสะดวกเดินทางง่ายครับไม่ต้องมานั่งรอรถนู่นนี่นั่น ไม่ต้องกลัวโดนฟันไม่ต้องกลัวโดนตีหัวนะครับซึ่งในโดยรวมสิ่งของสิงคโปร์เนี่ยค่อนข้างปลอดภัยและก็สะอาดอีกด้วยนะไม่ได้แบบมีแหล่งเสื่อมโทรมที่แบบจะโดนโจรปล้นอะไรแบบนี้และที่สำคัญคือรัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยมีการสนับสนุนอุตสาหกรรม MICE ด้วยนะครับ MICE คือ meeting ประชุม อีเวนต์สัมมนาต่างๆนะพวกนี้ก็อยู่ในกลุ่ม MICE ครับถ้าพูดถึงคอนเสิร์ตใหญ่ของไทยนี่นะครับก็มีที่จัดงานอยู่ในหลายที่เหมือนกันนะอาจจะเป็นทาง Impact Arena เมืองทองธานีนะครับหรือแม้กระทั่งสนามราชมังคลากีฬาสถาน อันนี้เนี่ยก็เป็นสนามที่ใหญ่เป็น stadium ที่ใหญ่ของประเทศไทยเลยนะล่าสุดเนี่ยทางโคเพเนี่ยก็ไปจัดที่นั่นนะครับแต่ถ้าหากพูดถึงการเดินทางบ้างแล้วนะครับแหมวันนี้เนี่ยชาวต่างชาติบินมาจากสนามบินจะไปราชมัง โอ้อันนี้คนไทยไปก็เป็นไงฮะติดใช่ไหมครับ แล้วก็การเดินทางเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะหรือแม้กระทั่งไปสนาม Impact เมืองทองธานีเนี่ยก็ยังไม่มีตัวรถไฟที่จะไปแต่อนาคตมีนะแต่ตอนนี้ปัจจุบันยังไม่มีนะครับแล้วจะไปจากสนามบินเนี่ยต่อ Airport Link ก็ต้องต่อกันหลายต่อจนกว่าจะถึง ที่จัดงานเนี่ยมันก็ไม่ได้สะดวกสบายเลยครับซึ่งต้องบอกว่าต่างจากสิงคโปร์เป็นอย่างมากนะครับสนามบินของสิงคโปร์เนี่ยเรียกว่ามีชื่อเสียงในการระดับโลกเลยเรื่องของการออกแบบนะครับการ flow คนเดินเข้าออกถ้าสังเกตดูนะถ้าคุณไปสุวรรณภูมิเนี่ยคุณรู้สึกว่าโอ้กว่าจะเดินไปถึง gate เนี่ยมันอ้อมไปอ้อมมาไกลมากเลยแต่สิงคโปร์เนี่ยถ้าคุณลงเครื่องปุ๊บคุณเดินแป๊บเดียวไม่กี่นาทีคุณถึงทางออกแล้วนะครับคือการออกแบบมันดีมากๆระบบการ auto พวกนี้มันก็คล่องแคล่วนะครับและในมุมของคนที่ทำธุรกิจเนี่ยมองว่าสนามบินสิงคโปร์มันถึงมันเสียเวลาน้อยกว่ามันกระชับกว่าแล้วก็รองรับนะครับจำนวนคนที่มหาศาลเนี่ยได้ด้วยนะก็คือไม่ต้องมีปัญหาเรื่องคอขวดมาต่อคิวต่อแถวอะไรก็ไม่ได้นานขนาดนั้นครับแน่นอนว่าสนามบินชางฮีของทางสิงคโปร์นี่นะครับถูกโหวตนะฮะว่าเป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกอย่างต่อเนื่องนะซึ่งสนามบินแห่งนี้เนี่ยมีผู้คนที่มาแวะเวียนเนี่ยสูงถึง 68 ล้านคนใน 1 ปีเลยทีเดียวแน่นอนว่าประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยใหญ่กว่าเยอะนะครับแต่จำนวนนักท่องเที่ยวของไทยยังไม่เท่าสนามบินสิงคโปร์เลยครับมากไปกว่านั้นนะครับพอลงสนามบินปุ๊บเนี่ยมันก็มีตัวรถไฟฟ้านะฮะตัว MRT เนี่ยวิ่งเข้าเมืองได้เลยนะซึ่งตัวสถานที่จัดงานนะครับก็คือตัว National Stadium เนี่ยก็มีตัวรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับเข้ามาถึง 3 สถานีอีกด้วยนะฮะก็เรียกว่าเราเดินไปในละแวกเดียวกันเนี่ยได้ทั้ง 3 สถานีเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวรถบัสในบริเวณโดยรอบอีกหลายที่อีกด้วยซึ่งก็หมายความว่าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางเลยนะครับมีให้เลือกหลากหลาย3สถานีไปเถอะนอกจากเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่เหมาะกับการจัดงานอีเวนต์ระดับโลกแบบนี้นะครับในฝั่งของตัวบริษัทนะ Corporate หรือ Headquarter เนี่ยสิงคโปร์เองก็เป็น hub ของพวก global company ใน ภูมิภาคนี้อีกด้วยนะครับซึ่งความเป็นศูนย์กลางนะครับความมีระบบระเบียบนะแล้วก็มีความเสรีประชาธิปไตยตรงนี้เนี่ยทำให้ global company เนี่ยเลือกที่จะมาที่นี่นะครับมากกว่าทางฮ่องกงครับตอนนี้ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับทำเลทองสัตว์ทัวร์ฮัมออฟฟิศเลยทีเดียวเนื่องจากมีความสามารถที่ดีทางตะวันตกนะครับแล้วก็ผลประโยชน์ทางภาษีและก็เรื่องของเสรีภาพทางการเมืองครับในปีที่ผ่านมาในปี 2023 นะครับมีบริษัทอยู่ที่ 4,200 แห่งเนี่ยฮะเลือกไปเปิดไปตั้งที่สิงคโปร์ครับมากกว่าฮ่องกงเนี่ยฮ่องกงมีเพียงแค่ 1,300 บริษัทเท่านั้นก็เรียกว่าสิงคโปร์เนี่ยนะครับดึงดูดออฟฟิศดึงดูด corporate ขนาดใหญ่เนี่ยได้ดีกว่าที่อื่นครับและซึ่งบริษัทที่ตั้งสำนักงานใหญ่ที่สิงคโปร์ได้แก่ Microsoft Google FedEx Rolls-Royce แม้ทั้ง Shein นะครับผู้ค้าปลีกและแฟชั่นนะฮะแล้วก็โซเชียลมีเดียที่ TikTok เนี่ยก็เปิดที่นี่ครับก็เรียกว่าไม่ใช่แค่อีเวนต์นะครับแต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานของเมืองนะฮะความเป็นเสรีประชาธิปไตยความสะดวกความสะอาดความปลอดภัยก็เรียกว่าถึงประเทศจะเล็กนะฮะแต่ก็เรียกว่าครบครันครับในฝั่งของสตาร์ทอัพก็เช่นเดียวกันนะครับสิงคโปร์เนี่ยมี environment นะฮะที่เอื้อต่อสตาร์ทอัพเป็นอันดับ 8 ของโลกนะครับและเป็นอันดับ 2 ของเอเชียรองจากทางปักกิ่งครับแต่นอกเหนือจากสตาร์ทอัพนะครับก็มีตัว VC อีกด้วยนะซึ่งเป็นสิ่งที่คู่กันนะครับสตาร์ทอัพก็ต้องการเงินจาก VC ใช่ไหมที่สิงคโปร์ก็มี VC กว่า 400 บริษัทครับและทำให้เกิดยูนิคอร์นนะครับอยู่ที่ 18 บริษัทนะซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกถึง 4 เท่าเลยทีเดียว และนี่คือสิงคโปร์นะครับประเทศเล็กๆที่เล็กกว่ากรุงเทพถึง 2 เท่า แต่รายล้อมไปด้วยโอกาสเนี่ยแล้วก็แรงดึงดูดมหาศาลจากที่ทั่วโลกมากมายครับ และเพื่อนๆล่ะคิดเห็นว่ายังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะฮะขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึง 1 ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับการตามที่ฟังเขารู้ข้อมูลเชิงลึกนะฮะอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหา โดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะครับก็คนที่มีเครดิตที่ดีนะครับอยากจะกู้เงินซื้ออสังหาที่ราคาเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็มี cash flow มีปันผลที่ดีกว่าดอกเบี้ยเนี่ยต้องห้ามพลาดสัมมนานี้นะครับและในอนาคตผมจะสัมมนาเกี่ยวกับพวกที่ดินนะใครชอบที่ดินก็ต้องติดตามรอสัมมนาที่ดินในอนาคตด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้าครับสุดท้ายถึงนั้นกว่าก็รวยก่อนสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ